อยากไปเล่นให้แมนยูครับ อยากเป็นนักบอลค่ะ
ชอบให้น้องๆในทีมได้ฝึกอย่างนี้ครับ เด็กๆ น่าจะได้อะไรเยอะจากครั้งนี้ครับ
ถ้าอย่างแค่เราสอนเองบางทีเขาก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง ถ้าได้คนอื่นมาช่วยสอนได้แรงบันดาลใจ เขาก็อาจจะมีความตั้งใจแล้วเขาก็อาจจะแบบมีแรงบันดาลใจในการที่จะฝึกซ้อมตัวเองให้เก่งขึ้นมากขึ้นต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
เราเชื่อว่ายังมีเด็กที่มีพรสวรรค์อีกในประเทศไทยเนี่ยอีกเยอะ ผมเชื่อว่าเป็นหลักแสนหลักล้านที่จะอยู่ในโมเดลนี้ ฟุตบอลไทยครับจะพัฒนาอย่างแน่นอนครับ จริงๆ grassroots เนี่ยถ้าเราแปลกันตามตัวของมันตรงๆเลยนะครับ grass ก็แปลว่าหญ้านะครับ root แปลว่าราก เพราะฉะนั้นความหมายของมันก็คือรากหญ้า มันมุ่งเน้นในการเรียนฟุตบอลที่ไม่ซับซ้อนจนเกินไป เพื่อให้เด็กเนี่ยได้สนุกสนาน การแบ่งอายุของฟุตบอลรากหญ้าก็คือจะอยู่ในช่วงที่ หกถึงสิบสอง ปี ปรัชญาของฟุตบอลใน grassroots นะครับก็คือมุ่งเน้นในเรื่องของความสนุกสนาน ส่วนในเรื่องของเป้าหมายของ grassroots จริงๆเนี่ยการเพิ่มจำนวนประชากรฟุตบอลเนี่ยคงไม่ได้หมายถึงเด็กอย่างเดียว เหล่านี้เราหมายถึง volunteer เจ้าหน้าที่หรือใครต่างๆเนี่ยที่ชอบในกีฬาฟุตบอลนะครับแล้วก็ว่ากันว่าในเรื่องของการที่จะเรียนฟุตบอลเนี่ยครับมันมาจากการเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนาน ซึ่งเหล่านี้มันจะทำให้เด็กมีความทรงจำที่ดี แล้วก็มีความรักในกีฬาฟุตบอลเพิ่มขึ้น value และมูลค่าของ grassroots เนี่ยแบ่งได้ประมาณ สี่ หัวข้อ มันเริ่มมาจากความ enjoy สนุกสนาน ถ้าเด็กมีความสุขในการฝึกซ้อมฟุตบอลเล่นฟุตบอลเขาจะกลับมาอีก แล้วก็มันจะเข้าไปสู่ในเรื่องของความเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ เรื่องการแบ่งชนชั้น เรื่องสถานที่ไม่ว่าที่ไหนในโลกนี้เราสามารถที่จะมาเล่นฟุตบอลกันได้ด้วยความเท่าเทียมกัน มันก็จะไปต่อในเรื่องของความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ เด็กเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เด็กในร่างผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชเองที่เวลาทำการสอนเขาเนี่ยเขาคือเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความเคารพเขาว่าเขาคือเด็ก ส่วนเด็กเองอ่ะก็ต้องเคารพตัวเองนะครับว่าเราจะเล่นด้วยความสนุกสนาน ไม่ใช่เล่นเพื่อพ่อแม่เหล่านี้มันจะเป็นการสอนซึ่งกันและกัน ในตัวนี้มันก็จะส่งไปถึงเรื่องการทำงานเป็นหมู่คณะ เมื่อเรามีความเคารพซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีทักษะชีวิตในการที่จะจะใช้ชีวิตต่อในโดยกิจกรรมฟุตบอลเป็นสื่อ Grassroots เนี่ยนะฮะมันแบ่งประเภทออกมาได้ประมาณสัก สามสี่ ประเภท กิจกรรมของ Grassroots จริงๆแล้วเนี่ยมันแบ่งได้เป็น Grassroots Day Grassroots Week แล้วก็ Grassroots Care แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับผู้หญิงเป็น Women Day เหล่านี้ ถ้าเป็น Women Day ก็จะแยกผู้หญิงออกมาเฉพาะเลย นี่เป็นวันของผู้หญิงเขาที่เราจะทำกิจกรรมให้ ถ้าเป็น Grassroots Day จริงๆเนี่ยอันเนี้ยเราจะผสมเลย เราจะไม่มีการแบ่งชนชั้นแบ่งเพศตามปรัชญาของเขา Grassroots Day เนี่ยก็คือจะทำการทำกิจกรรมแค่วันเดียว ส่วน Grassroots Week เนี่ยจะมีการทำกิจกรรมอยู่ทั้งหมดประมาณ สาม วัน สอง วันในการ ให้ความรู้กับเรื่องของอาสาสมัคร ในวันสุดท้ายก็จะทำกิจกรรม festival เข้าไป ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ Grassroots Care เราก็จะมุ่งไปสู่เด็กที่ด้อยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานะ ชนชั้น หรือแม้กระทั่ง เรื่องของร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ ตามปรัชญาส่วนหนึ่งที่ได้ให้ไว้ในนิยามของคำว่า Grassroots นะครับ Grassroots สามารถเล่นได้ทุกที่ในโลกนี้ เล่นได้ทุกคนในโลกนี้ พอร่างกายที่มันเกินอายุ สิบสอง มันสรีระของผู้หญิงเนี่ยเขาจะเริ่มรักนวลสงวนตัวขึ้น ในช่วงที่ต่ำกว่า สิบสอง เนี่ยเขายังไม่ค่อยคิดเรื่องนี้ Child Safeguarding เนี่ยก็คือเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมอะฮะในการฝึกซ้อมนะครับเพื่อป้องกันและ protect เรื่องของเด็กที่เข้ามาร่วมในการฝึกซ้อม เราคงคำนึงถึงวิธีการที่เราจะแบ่งได้เช่น ในเรื่องของร่างกายอารมณ์สังคมและก็จิตใจ อย่างเช่นอย่างเรื่องร่างกายว่าถ้าเราออกแบบฝึกที่มันซับซ้อนเกินไปหรือมากจนเกินไปเนี่ยบางทีสภาพร่างกายเด็กก็จะบอบช้ำเขาไม่ใช่ผู้ใหญ่ในร่างเด็ก เพราะฉะนั้นการที่เขาทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้ เราก็จะต้องอดทนกับเขาอย่าไปลงโทษเขาโดยการบางทีก็มีการตีบ้างอะไรเหล่านี้นะครับ ในเรื่องของเรื่องอารมณ์สังคมเหล่านี้เรื่องความมีน้ำใจซึ่งกันและกันเรื่องเคารพอย่างที่พูดไปข้างต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่สั่งสอนในเรื่องนี้เขาไม่สร้างกระบวนการเหล่านี้มาโปรเทคเขาบางทีเนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ยเวลากลับบ้านไปเนี่ยมันยังบอบช้ำบ่อยครั้งเห็นไหมฮะที่เรามีการแข่งขันหรือฝึกซ้อมแล้วเราก็มีการลงโทษสำหรับคนที่แพ้ไม่ว่าจะเป็นการวิดพื้นมั่งกระโดดตบมั่งเหล่านี้บางทีมันกระทบความรู้สึกเขาในเรื่องเหล่านี้จริงๆแล้วคีย์ของมันก็คือการรักษาสภาพจิตใจเขาไว้
พ่อให้เล่นครับ มันสนุกก็เลยชอบครับ
เพราะเห็นเพื่อนๆเล่นอยากเล่นด้วยครับ ได้ออกกำลังกายสนุกด้วย สนุกแบบเล่นกับเพื่อน แล้วก็เล่นกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักครับ
สนุกแล้วก็ได้เพิ่มทักษะของตัวเองด้วยค่ะ ก็ได้ได้เพื่อนแล้วก็ความสามัคคีในในทีม
ได้ผ่อนคลายค่ะอยากออกกำลังกายค่ะเพราะว่าอยู่บ้านหนูไม่ได้ออกเลย
แมนยูครับ ชอบตามพ่อครับ
ชอบลิเวอร์พูล
อยากไปเล่นให้แมนยูครับ
อยากเป็นนักบอลค่ะ
อยากเป็นนักเตะอาชีพครับ จะได้ช่วยพ่อด้วย
น้องๆเขาก็ดูพี่เขาเล่นมาครับเขาก็ชอบแล้วก็เล่นมาตลอดครับก็ไม่ได้บังคับเขาเขาก็มาเล่นมาซ้อมของเขาด้วยตัวเองครับคนกลางก็มาดูพี่คนโตเล่นคนเล็กก็ดูพี่คนกลางเล่นอย่างเงี้ยครับก็เขาชอบเอง
เขาเคยเห็นคุณน้าเขาเนี่ยค่ะเล่นฟุตบอลแล้วก็พ่อเขาก็เคยเล่นฟุตบอลมาก่อนเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะเล่นบ้างแล้วก็พ่อเขาก็เป็นโกตอนที่สมัยแบบว่าประถมมัธยมอย่างเงี้ยพ่อเขาก็มาโมให้ฟังลูกเขาก็อยากจะเป็นมีพ่อเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นก็เขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะทำตามพ่อก็เลยตั้งใจเรียนสอบได้ที่หนึ่งจนได้รองเท้าสตั๊ดมาหนึ่งคู่แล้วหลังจากนั้นก็มาวิ่งเล่นอยู่กับพ่อเขาค่ะ
ชอบให้น้องๆในทีมได้ฝึกอย่างนี้ครับวิทยากรเก่งๆอย่างอาจารย์อรุณอาจารย์แดงนะครับถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเด็กๆน่าจะได้อะไรเยอะจากครั้งนี้ครับก่อนมาผมบอกเด็กๆว่ามาเพื่อฝึกตัวเองจากคนที่เก่งกว่าวิทยากรที่เก่งกว่า
ก็ตอนแรกไม่ทราบว่ามีโครงการนี้เนาะแล้วก็มีพี่นาฏนะคะเขาเข้ามาติดต่อที่โรงเรียนพอเข้ามาติดต่อปุ๊บเราก็เอ๊ะโครงการนี้มันน่าสนใจแล้วด้วยพอเห็นรุ่นอายุที่เขาแจ้งมาค่ะหกถึงสิบสองปีไอ้เจ้าตัวหลานเองเนี่ยก็อายุแค่แปดขวบก็เลยเหมาะสมแล้วเพราะว่าถ้าอย่างแค่เราสอนเองบางทีเขาก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างแล้วก็ถ้าได้คนอื่นมาช่วยสอนหรือว่าได้แรงบันดาลใจจากการที่เห็นเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะมาเล่นแล้วเพื่อนเขาตั้งใจเขาก็อาจจะมีความตั้งใจแล้วก็อาจจะเห็นรุ่นพี่ที่อายุมากกว่าเนี่ยค่ะพอถ้าเกิดว่าเขาเห็นรุ่นพี่ที่เขาอายุมากกว่าเล่นดีเขาก็อาจจะแบบมีแรงบันดาลใจในการที่จะตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมตัวเองให้เก่งขึ้นมากขึ้นต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยตัวผมเองเคยทำงานด้านฟุตบอลอาชีพมา ครั้งหนึ่งก็เคยต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศ สองถึงสาม ปี เราเห็นละว่ามันทำตรงนี้ไม่ได้มันยาก ผมก็เลยอยากกลับมาแก้ที่ต้นน้ำพอเราเริ่มมาที่ต้นน้ำเราเริ่มได้รับความรู้จากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเขาเริ่มให้ความรู้ในเรื่องของ grassroots จริงๆ หลายปีมานี้เชื่อว่าบุคลากรในประเทศไทยเนี่ยยังหลงทิศทางอยู่ เพราะเราคิดว่าเด็กๆเนี่ยต้องเป็นเลิศทุกคน พอเป็นเลิศทุกคนเราก็เอาแบบฝึกที่ซับซ้อนเข้าไปใส่เขา เพราะฉะนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กเก่ง หรือเด็กที่มีอนาคตเนี่ยเขาหายไป ผมเริ่มทำกิจกรรมเหล่านี้ก่อนที่จะเข้ามาร่วมกับสมาคมฟุตบอลนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะเกิดผลประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ ผมทำจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยปีหนึ่งผมเจอเด็กอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย คนต่อปี ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยผมได้รับรางวัล Grassroots of the Year จากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย มันเห็นนะฮะว่าเด็กที่เขาด้อยโอกาส เด็กที่เขาไม่มีโอกาสว่าจะมาเจอส่วนกลาง หรือไม่มีโอกาสแข่งขันในระดับนานาชาติ บางคนไม่มีรองเท้าใส่ แต่ปรากฏว่าเขาสามารถที่จะติดทีมชาติได้ เป็นระยะเวลาเกือบ สิบ ปีที่เราทำงานเรื่องนี้มา เรามีเด็กเข้ามาประมาณหมื่นกว่าคน พอสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเอา grassroots ที่เป็นระดับภูมิภาคเข้ามา ผมเชื่อว่าเป็นหลักแสนหลักล้านที่จะอยู่ในโมเดลนี้นะครับ แล้วก็เราเชื่อว่ายังมีเด็กที่มีพรสวรรค์อีกในประเทศไทยเนี่ยอีกเยอะ เพราะฉะนั้นถ้ากิจกรรมของ grassroots ยังสามารถไปอย่างที่มีแนวทางถูกต้อง ผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยจะพัฒนาอย่างแน่นอนครับ